ร้านเดียวกันกดพร้อมกันมันจะมาไวหรือช้าต่างกันไหม เครื่องนี้จะส่งไวสุดราคา 29 บาท อันนี้เป็นส่งปกตินะ ราคา 13 บาท และอันนี้ก็เป็นส่งถูกสุดราคา 8 บาท 1 2 3เฮ้ยทำอาหารพร้อมกันหมดแล้ว เร็วสุดกลางช้าสุด อันนี้คือส่งปกตินะ มีคนรับก่อน ส่งไวยังไม่มีใครรับเลย
ส่งช้าก็ยังไม่มีใครรับ
เฮ้ย
ได้คนขับแล้ว
แต่ว่าเครื่องนี้คือ
ของช้าสุด
ส่งช้าสุดแล้วอ้าวนี่ก็ได้เหมือนกัน
เฮ้ยทำไมรูปเหมือนกันเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยช้าสุดคือคุณ
ครับ
แล้วก็เร็วสุดคือคุณ กัน แล้วมึงช้าสุดเลยนะกับเร็วสุดด้วยเป็นคนรับคนเดียวกัน เร็วสุดกับช้าสุดต้องมาคู่แน่ แต่ว่าเร็วสุดเขาอาจจะยื่นก่อน เอามาแล้วเนี่ย ถูกสุดกับแพงสุด
โอเคมาปะ
มาถึงหน้าบ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดียวอ่ะ อ๋อผมครับ เท่าไหร่ สั่งแบบไวสุดเสียตังค์แพงสุดเลย มาพร้อมกับสั่งแบบถูกสุด
อืม
ถูกสุดเลย ส่งปกติมาช้าสุด เพราะฉะนั้นเลือกได้เลยนะครับ